สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1one.asia วันนี้มาติดตามความคืบหน้าโครงการปรับปรุงสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชบริเวณสถานีรถไฟฟ้าสะพานตากสินกันบ้างเป้าหมายโครงการนี้ก็เพื่อให้สามารถรองรับผู้โดยสารและเพิ่มความถี่ในการเดินรถได้มากขึ้นโดยล่าสุดนะครับก็ได้มีการประชุมของคณะกรรมการดำเนินงานและเปิดเผยว่าโครงการจะเปิดประกวดราคาในเดือนเมษายน 2563 และจะได้ผู้รับจ้างในเดือนพฤษภาคม 2563 ใช้เวลาดำเนินการก่อสร้างตามแผนประมาณ 40 เดือนและคาดว่าเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จสถานีสะพานตากสินจะสามารถรองรับผู้โดยสารที่ใช้บริการได้เพิ่มขึ้นพร้อมกันนี้มติที่ประชุมก็ได้กำชับให้มีการจัดการบริหารรถไฟฟ้า BTS ช่วงการก่อสร้างเพื่อรองรับการเดินทางของผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบและให้กรมเจ้าท่าพิจารณาเรื่องเรือข้ามฟากเพื่อเป็นทางเลือกการเดินทางให้กับประชาชนเรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2563 ที่ห้องประชุมกระทรวงคมนาคมนายชัยวัฒน์ทองคำคูณปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานบูรณาการด้านโครงสร้างพื้นฐานและอำนวยความสะดวกในการเดินทางบริเวณสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครั้งที่ 1/2563 โดยมีหลายหน่วยงานเข้าร่วมเช่นกรมทางหลวงชนบทกรมเจ้าท่าสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BTS เข้าร่วมประชุมหารือที่ประชุมได้พิจารณาการอนุญาตโครงการปรับปรุงสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชบริเวณสถานีรถไฟฟ้าสะพานตากสินทั้งการปรับปรุงขยายสถานีส่วนโครงสร้างด้านบนและการปรับปรุงพื้นที่บริเวณใต้สถานีซึ่งกรมทางหลวงชนบทได้อนุญาตให้สำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครเข้าดำเนินการปรับปรุงโครงสร้างและองค์ประกอบของสะพานบริเวณสถานีรถไฟฟ้าสะพานตากสินโดยตามมติที่ประชุมเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2562 มีความเห็นให้สำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครปรับปรุงแบบการก่อสร้างบริเวณพื้นที่ใต้สถานีให้สอดคล้องกับศูนย์บริการร่วมคมนาคมศาลาและทางเดินของกรมทางหลวงชนบทนอกจากนี้ได้ติดตามความคืบหน้าตามที่กรมเจ้าท่าให้สำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครโดย BTS เป็นผู้ดำเนินการออกแบบศาลาทางเดินเชื่อมต่อท่าเรือสาทรกับทางเดินและศาลาของกรมทางหลวงชนบทให้สอดคล้องกัน ขณะนี้ไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากการออกแบบเบื้องต้นกระทบฐานรากของสะพานและบันไดทางขึ้นลงสะพานต้องเจาะพื้นคอนกรีตหนา 25 เซนติเมตร ทั้งนี้ที่ประชุมได้มีมติสรุปได้ดังนี้ 1. ให้พิจารณาการออกแบบศาลาทางเดินเชื่อมต่อท่าเรือสาทรเป็นโครงสร้างเบาเพื่อไม่ต้องเจาะเสาเข็มและมีรูปแบบสอดคล้องเหมาะสมกับสิ่งก่อสร้างของกรมทางหลวงชนบทสามารถอำนวยความสะดวกให้ประชาชนเดินทางได้อย่างไร้รอยต่อ 2. ให้พิจารณาออกแบบทางเดินเชื่อมรองรับการเดินทางของผู้พิการเช่นทางลาดเบลบล็อกสำหรับคนตาบอดเป็นต้น 3. ให้คำนึงถึงความปลอดภัยระหว่างการก่อสร้าง กรณีต้องใช้พื้นที่บริเวณถนนอาจต้องย้ายรถสองแถวแดงที่ให้บริการบริเวณดังกล่าว นอกจากนี้ให้ที่ปรึกษาโครงการพิจารณาวางแผนการขนส่งวัสดุก่อสร้าง และบริหารการจราจรเพราะมีทางเลือกการเดินทางให้ประชาชนตลอดจนการพิจารณาจัดแนวการจอดรถสองแถวแดงและการป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นกับเสาหลักของสะพาน 4. ให้พิจารณาจัดการบริหารรถไฟฟ้า BTS ช่วงการก่อสร้างเพื่อรองรับการเดินทางของผู้โดยสารและให้กรมเจ้าท่าพิจารณาเรื่องเรือข้ามฟากเพื่อเป็นทางเลือกการเดินทางให้ประชาชน 5. BTS จะเสนอแผนการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโครงการในการประชุมครั้งต่อไป เนื่องจากต้องรอให้ได้ผู้รับจ้างคาดว่าจะเปิดประกวดราคาในเดือนเมษายน 2563 และได้ผู้รับจ้างในเดือนพฤษภาคม 2563 ใช้เวลาดำเนินการก่อสร้างตามแผนประมาณ 40 เดือน ทั้งนี้เพื่อวางแผนการประชาสัมพันธ์การจราจรได้อย่างถูกต้องและเป็นรูปธรรมมากที่สุด และ 6 ให้เชิญสถานีตำรวจนครบาลปากคลองสาน สถานีตำรวจนครบาลยานาวา และกรมการขนส่งทางบกร่วมหารือเกี่ยวกับผลกระทบจากการก่อสร้างในการประชุมครั้งต่อไป ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2563 นายสุรพงษ์ เลาหะอัญญา กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือ BTS ได้แจ้งถึงความคืบหน้าการดำเนินการโครงการก่อสร้างปรับปรุงสถานีรถไฟฟ้าสะพานตากสินว่า ขณะนี้โครงการดังกล่าวได้รับการอนุมัติรายงานวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ EIA จากคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติแล้ว พร้อมระบุว่าสำหรับแผนการปรับปรุงสถานีรถไฟฟ้า BTS สะพานตากสินตามแผนจะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างอย่างเร็วที่สุดภายใน 30 เดือน หรือประมาณ 2 ปี 6 เดือน เริ่มจากการขยายสะพานตากสินออกไปข้างละ 1.8 เมตร ยาว 250 เมตร พร้อมติดตั้งเสาตอหม้อรับน้ำหนักเพิ่มอีกข้างละ 8 ต้น เพื่อทดแทนพื้นที่ที่จะใช้ขยายเป็นสถานีรถไฟฟ้าเริ่มจากบริเวณถนนเจริญกรุงถึงแม่น้ำเจ้าพระยา หลังจากนั้นจะใช้เวลาอีก 24 เดือนดำเนินการปรับปรุงสถานีรถไฟฟ้า โดยจะรื้อชานชาลาเดิมออก ก่อสร้างพื้นทางวิ่งใหม่ เพื่อรองรับรางอีก1คู่ จากนั้นจึงก่อสร้างชานชาลาใหม่พร้อมปรับปรุงรูปแบบทางขึ้นลงชานชาลา โดยระหว่างการก่อสร้างบริษัทจะไม่หยุดจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสะพานตากสินเป็นการชั่วคราวจนกว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารส่วนมาตรการรองรับผู้โดยสารระหว่างการงดใช้สถานีนั้นบริษัทจะจัดรถให้บริการรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสะพานตากสินไปยังสถานีสุรศักดิ์โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาแนวทางการเดินรถที่สะดวกต่อผู้โดยสารที่สุดซึ่งจะต้องนำเสนอต่อคณะกรรมการการดำเนินงานบูรณาการด้านโครงสร้างพื้นฐานและอำนวยการความสะดวกในการเดินทางบริเวณสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก่อนเริ่มการก่อสร้างและขอเรียนว่าผู้โดยสารที่จะเดินทางในเส้นทางสายสีลมไปยังสถานีอื่นๆที่ไม่ใช่สถานีสะพานตากสินจะยังคงใช้บริการได้เหมือนเดิมและน่าจะได้รับความสะดวกเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากในระหว่างที่ไม่จอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสะพานตากสินจะสามารถเพิ่มขบวนรถในสายสีลมได้อีกเล็กน้อยจำนวน 1-2 ขบวนอย่างไรก็ตามเมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จสถานีสะพานตากสินจะสามารถรองรับผู้โดยสารที่ใช้บริการได้เพิ่มขึ้นและจะสามารถเพิ่มความถี่สูงสุดในการเดินรถสายสีลมเป็น 2 นาทีต่อขบวนจากเดิมต้องใช้เวลาเกือบ 4 นาทีต่อขบวนเนื่องจากต้องรอสับหลีกซึ่งการเดินรถที่รวดเร็วขึ้นจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและอำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารในช่วงเวลาเร่งด่วนได้ดียิ่งขึ้นของทั้งระบบ มีรายงานเพิ่มเติมว่าได้มีการวางกรอบงบประมาณไว้ที่ 1,400 ล้านบาท ซึ่งเงินลงทุนส่วนหนึ่งต้องเป็นต้นทุนของบริษัท BTS และอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเงินลงทุนของกรุงเทพมหานครโดยบริษัท BTS จะออกเงินให้ก่อนแล้วนำมาคิดเป็นต้นทุนภายหลัง สาเหตุที่ต้องมีการปรับปรุงสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชบริเวณสถานีรถไฟฟ้าสะพานตากสินเนื่องจากที่ผ่านมาการเดินรถไฟฟ้าที่สถานีรถไฟฟ้า BTS สะพานตากสินประสบปัญหาต้องรอสับหลีกเพื่อเชื่อมต่อการเดินทางกับส่วนต่อขยายในฝั่งธนบุรีส่งผลให้ความถี่ในการเดินรถไฟฟ้าไม่เพียงพอและไม่สอดคล้องกับความถี่ของสายสุขุมวิททำให้มักมีผู้โดยสารตกค้างที่สถานีสยามซึ่งเป็นสถานีเชื่อมต่อรถไฟฟ้า2สายจึงมีความจำเป็นต้องขยายช่องทางเดินรถบนสถานีตากสินจากทางวิ่งเดียวให้เป็นทางวิ่งคู่เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว ในปัจจุบันมีผู้ใช้บริการรถไฟฟ้ามากขึ้นและมีแนวโน้มมากขึ้นไปอีกดังนั้นการแก้ไขปัญหาเพื่อเป็นการสร้างความสะดวกสบายและปลอดภัยให้กับผู้โดยสารในระยะยาวจึงเป็นเรื่องจำเป็นครับ